เขาจะแข็งมากนะครับ นี่ครับ นะครับ อ่ะ ตอนตอนยกมา body หลุดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อน body จะหลุดออกแบบนี้นะครับแตกตำแหน่งตรงนี้เลย สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊กของคุณพี่หนิงนะครับส่งมาจาก อำเภอดอนสักนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ คุณพี่ส่งมาด้วยอาการบานพับแตกนะครับเป็นโน้ตบุ๊ก Dell แต่เป็นโน้ตบุ๊ก Dell โมเดลอะไรนะครับและบานพับแตกเป็นยังไงนะครับบานพับจอแตกเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับคุณพี่หนิงและท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับอ่ะก่อนอื่นมาดูโมเดลกันก่อนนะครับคุณพี่ก็ปิดมาผมก็เลย พยายามเปิดหน้าจอให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว <coughs> จะซ่อมกันยังไงก็ขออภัยครับ อ่ะ วิธีการดูโมเดลก่อนเลยนะครับ ดูโมเดลก็ดูตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับด้านหลังเครื่องก็เป็นเป็น Vostro Dell Vostro V หนึ่งสามหนึ่งนะครับ Dell Vostro V หนึ่งสามหนึ่ง อาการมันพับแตกนะครับแตกยังไงเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับคือโยกไม่ได้นะครับใส่ที่ผมไม่ได้ปิดคือ เขาจะแข็งมากนะครับนี่ครับ นะครับ อ่ะ ตอนตอนยกมา body หลุดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อน body จะหลุดออกแบบนี้นะครับแตกตำแหน่งตรงนี้เลย นะครับ โอเคนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเครื่องมันเปิดติดดีไหมนะครับ โอเค ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ กระแสมาชาร์จแบตเตอรี่ด้วย กดเปิดเครื่องแล้วเราจะดูกันก่อนนะครับมีภาพยังมีภาพปกติอยู่เลยนะครับ ยังเข้า Windows ได้อยู่นะครับ เครื่องของคุณพี่ก็ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งเลยนะครับเครื่อง ก็ได้อยู่นะครับ เป็น Core ห้า Gen สอง เอาแค่ซ่อมบานพับนะครับ อันนี้ถ้าปิดแล้วจะถ้าปิดมันเปิดไม่ได้เมื่อกี้ผมพยายามง้างเพื่อจะเปิดฝาขึ้นมานะครับพอคุณพี่ใช้ขนส่งยังไงก็ต้องปิดและมุมด้านนี้ก็วางกาวร้อนมาด้วยนะครับมีกาวร้อนมาแล้ว นี้ปัญหาก็คือปัญหาจะกิน body ด้วยนะครับกาวร้อนนี่จะกิน body จะวางยากนิดหนึ่งรุ่นนี้จะเป็น ด้านหลังจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูอลูผสมกับพลาสติกนะครับก็เลยจะวางยากนะครับ แต่เรามีเทคนิคการทำนะครับก็เลยพอจะทำได้เหมือนกัน โอเค boot โอ เอส นะครับเดี๋ยวผมให้เข้า โอ เอส ดูก่อนนะครับว่าเครื่องยังใช้งานปกติไหม นี่ครับเครื่องยังเข้า โอ เอส ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ แกะเครื่องกันนะครับมาซ่อมบานพับจอกัน อ่าอันนี้ปิดไม่ได้นะครับปิดโยกแข็งมากนะครับพอโยกแล้วมันจะแตกนะครับเดี๋ยวจอแตก ผมไม่ค่อยเสี่ยงเดี๋ยวจอแตกนะครับไม่คุ้ม โอเค เดี๋ยวเราไป แกะเครื่องกันนะครับแล้วก็ซ่อมบานพับกันไปดูว่าหลังแกะมาบานพับเป็นยังไงนะครับไปดูกันไปตามกัน คุณพี่หนิงครับผมได้แกะออกมาแล้วนะครับทีนี้มาดูกัน อ่า ของคุณพี่หนิงนะครับ อ่าบานพับ จอด้านนี้นะครับแตกออกไปแล้ว นี่ครับมีน็อตหลุดออกมาแล้ว อ่าสาเหตุที่ได้แตกก่อนเลยเพราะว่า ของเขาฝืดนะครับหนืดมากอาจจะมีขี้ฝุ่นเข้าไปด้วยด้านนี้ก็ ด้านนี้ก็แตกนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ หลุดออกมาอย่างนี้ทีนี้ อ่ะนี่นะครับเห็นไหมครับ อ่ะ มันน่าจะเป็น อ่ายางหรืออะไรนะครับผมขออนุญาตเอาออกเลยแล้วกันมันมันเป็นก้อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซ่อมตำแหน่งนี้ให้นะครับบานพับ มุมขวามุมขวามือนะครับด้านซ้ายมือก็ไม่สนเท่าไหร่เดี๋ยวเราทำไปเลยรอบเดียวนะครับก็มีแตกมาเหมือนกัน แต่แตกไม่เยอะนะครับ น็อตก็หายไปเหมือนกัน ด้านมุมซ้ายนี่ มีกาวร้อนวางแล้วนะครับแกะไม่ได้แล้วอันนี้ แกะเดี๋ยวสายแพร่ขาดเลยนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวไปลองทำกันครับผมคุณพี่หนิงนะครับผมได้ซ่อมบานพับจอให้แล้วนะครับผมวางกาวขอบจอให้ด้วย ด้านนี้จะเป็น จะหลวมๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะมีกาวร้อนที่ว่ากิน body เข้าไปแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสซีเรียสมากนะครับเพราะว่า นี่ครับนิดนึงนะครับ อันนี้เขา วางกาวร้อนผมเอาไม่ออกแล้วจริงๆนะครับถ้าออกสายไฟจะขาด ดูบานพับกันนะครับนี่ครับ ใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่หนิงเดี๋ยวผมจะประกอบ อ่ะเดี๋ยวก่อนประกอบเราเปิดดูกันก่อน ว่ายังเปิดติดไหมนะครับ โอเคนี่ครับใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดนะครับและตรวจเช็คให้ในส่วนอื่นๆว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหม ในส่วน body ด้านในเนี่ยผมทำความสะอาดให้แล้วด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปประกอบกันเลย คุณพี่หนิงนะครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกัน อ่ะ ใช้สะพายตัวนี้นะครับกินกระแสชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับของคุณพี่ มาแล้วครับเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับก็ก็เร็วอยู่นะครับเครื่องเร็วมาก ก็ถือว่าไม่ช้ามากแต่ถ้าเต็มประสิทธิภาพจริงๆก็แนะนำให้ใช้เป็น เอส เอส ดี นะครับคุณพี่โอเคนะครับดูบานพับกันนะครับนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้แล้วนะครับคุณพี่ ปิดงานกันไปนะครับของคุณพี่หนิงนะครับ แต่ผมจะตรวจเช็คให้นะครับในส่วนอื่นๆมีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับของคุณพี่ แต่ในส่วนของบานพับจอใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่หนิงนะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลโน้ตบุ๊กของคุณพี่ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมก็กดติดตามเอาไว้นะครับทางแฟนเพจของผมก็ซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับ YouTube ของผมก็ search หาได้เป็นซ่อมคอมสุราษฎร์เหมือนกันนะครับ อ่า และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับโทรมาสอบถามราคาก่อนซ่อมได้ครับสอบถามอาการเสียเบื้องต้นได้นะครับยินดีให้คำปรึกษา และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ